Got to find my address book. Flip the page and take a look. Date the chicks I never could before. Ain't going steady anymore. Kiss them all from A to Z. I just love variety. Going steady can be searchable. Ain't going steady anymore. Someday I'm going to settle down. But for now, it's more fun just to jump around. Lots of new names in my book. Want 'em, date 'em, have a look. Till I find the chick I'm waiting for. Ain't going steady anymore. Kiss them all from A to Z. I just love variety. Going steady can be searchable. Ain't going steady anymore. Ain't going steady anymore. Ain't going steady anymore. Ain't going
สวัสดีครับ นี่คือรายการเพลินเพลง Loving Blues นะครับ รายการที่จะมาแนะนำเพลง ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ หลายเพลงเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่ามีศิลปินหน้าใหม่ๆนะครับ เอาไป cover อยู่หลายเวอร์ชันเลยนะฮะ แต่น้อยคนเนาะจะรู้ว่าเพลงเหล่านี้นะครับมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ แน่นอนว่ารายการของเราก็จะมาแนะนำเพลงเหล่านี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับผม เมื่อสักครู่นะครับผมเปิดรายการไป ด้วยเพลง Ain't Going Steady Anymore นะครับของ Lolly McGill นะครับเพลงนี้ออกมา ในปี 1958 นะครับแล้วก็ออกกับค่าย Jamie Records นะครับผมชอบเพลงนี้มากๆนะครับตรงที่มี Hammond Organ นะครับถึงแม้ว่า ตัว Lolly McGill เนี่ยนะจะเป็นมือแซกโซโฟนนะครับแต่ว่าเพลงนี้แกเล่น Hammond Organ ด้วยตัวเองนะครับการใช้ Hammond organ ในยุคนั้นนะครับ 1958 เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆในยุคนั้นนะครับ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณนะครับว่ามันกำลังเริ่มจะหันเหจาก Early R&B ไปสู่ ยุคของดนตรีโซลนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นยุคปลายๆ 50 นะครับผม เรียกได้ว่ากำลังจะเข้าสู่ยุคของโซลนะครับ เพลงต่อไปนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเป็นเพลงของ Smokey Joe นะครับเป็นเพลงชื่อว่า She's a Woman นะครับผมพยายามจะค้นหานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงเพลงนี้นะฮะแต่ว่าหายากมากๆเลยนะครับหน้าปกบอกว่าเป็น ค่ายเพลงก็คือ El Toro นะครับผม เท่าที่ search หามานะครับSmokey Joe เนี่ยนะครับก็เราเรียกว่า Smokey Joe Bo นะครับเกิดที่อาร์คันซอแล้วก็เป็นนักร้องนักเปียโนแนว rockabilly แล้วก็ country นะครับแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนผิวขาวนะครับแต่เสียงร้องก็ค่อนข้างจะเข้ากับดนตรีบลูส์แล้วก็ R&B มากๆนะครับผม เรามาฟังเพลงนี้ด้วยกันนะครับเพลงชื่อว่า She's a Woman ครับเชิญฟังครับ
Well, you may have a woman, one that's kind and true, one that you're sure will never slip around on you. She's a woman. Well, I'll tell you just what she'll do. Ooh. Well, now she'll love you in the morning. At night she'll slip around on you. Well, she'll tell you that she loves you, swear she'll be true. She'll spend all of your money and just make a fool of you. She's a woman. Well, I'll tell you just what she'll do. She'll love you in the morning. At night she'll slip around on you. Well, you're tired of her mistreating, listening to her yak. There ain't no use in leaving, 'cause you know you'll be right back. She's a woman. Well, I'll tell you just what she'll do. Well, she'll love you in the morning. At night she'll slip around on you.
ครับผมเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงชื่อว่า Unlucky Man ของ Mel Walker นะครับเพลงนี้ถูกบันทึกในปี 1953 นะครับผม เป็นเพลงที่บรรยายถึงชายผู้หนึ่งนะครับที่โชคร้ายในความรักนะครับเขารู้สึกว่าเหมือนเขาโชคร้ายตลอดเวลาเลยที่รักแล้วก็ไม่เคยสมหวังนะครับเนื้อร้องก็เต็มไปด้วยความโหยหาแล้วก็ความน่าเห็นใจนะครับจริงๆผมชอบเสียงร้องของ Mel Walker มากๆนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย Mel Walker เนี่ยมีชื่อนะครับครั้งแรกจากการที่เป็นนักร้องนำของวงของ Johnny Otis นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดจะชื่อว่า Johnny Otis Orchestra หรืออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็โด่งดังมากๆในช่วงต้น 50 นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า Mel Walker เป็นคนที่เสียงดีมากๆเรามาฟัง เพลงนี้ด้วยกันนะครับกับเพลงชื่อว่า Unlucky Man ครับเชิญฟังครับ
You had people in this town call me a dirty name. Yes, you had people in this town, baby, call me a dirty name. I don't know what you told them, but they made me feel awful shame. You're a low-down dirty woman. Hope you never see a lucky day. Yes, you're a low-down dirty woman. Hope you never see a lucky day. And when you reap what you sow, I hope you pee and pay. You may not be hard times, but you keep me up and down. No, you may not be hard times, baby, but you keep me up and down. You like an old black cat. That's the unluckiest thing in town. I'm gonna buy an old rusty horseshoe, baby, hang it over my front door. Yes, gonna buy an old rusty horseshoe, Honey, hang it over my front door. Pray every time you leave, you won't be back no more.
ครับผมเพลงต่อไปนะครับชื่อว่า Come On Home นะครับของ Charles Sheffield หรือ Prince Charles นะครับซิงเกิลนี้นะครับถูกปล่อยออกมาในกลางทศวรรษที่ 60 นะครับ กับค่ายเพลง Teardrop Records นะครับผมโดยที่มี Huey Moore นะครับเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ Huey Moore เนี่ยนะครับก็ รู้จักกันดีในชื่อนะครับว่า Crazy Cajun นะครับเขาคือขาใหญ่แห่งลุยเซียนานะครับแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกแนวเพลงSwamp Pop นะครับแล้วก็รวมไปถึง Swamp Blues นะครับหลายๆวงนะครับ ในช่วงที่คนส่วนใหญ่สนใจนะครับ กำลังเริ่มเทไปฟังเพลงจาก Stax Motown นะครับตัว Huey Moore เนี่ยก็พา Swamp Pop นะครับรวมไปถึง Swamp Blues นะครับ สวนกระแสได้เรียกได้ว่า เข้าไปทาบทามนะครับ Stax และ Motown ได้อย่างไม่น่าเกลียดนะครับแต่ว่าวิธีที่การใช้ ในการทำธุรกิจค่อนข้างจะสกปรกอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัว Huey Moore นะครับซึ่งผมเคยเล่า โดยเขียนลงไปใน I Know the Blues นะครับใน Facebook นะครับเพื่อนๆน่าจะเคยอ่านกันบ้างนะครับอยากรู้ว่า สกปรกยังไงให้ลองไปอ่านที่เพจที่ผมเขียนนะครับว่าทำไม Huey Moore เนี่ยนะครับถึง เรียกได้ว่าอะไรอะ ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าใช้วิธีที่ไม่สะอาดนะครับผมเรามาฟังเพลงนี้ด้วยกันนะครับสำหรับ Come On Home นะครับของ Prince Charles ครับเชิญฟังครับ
Come on home. You've been gone a while too long. Come on home. You've been gone a while too long. I need you, darling, like a hound dog need his bone. Come on home and do the things you used to do. Come on home and do the things you used to do. Just come on home and I'll confess my love to you.
I've learned at school that one and one was always two. I've learned at school that one and one was always two. Just come on home. There is no me without you. Come on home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 . Just come on home.
เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงจากศิลปินโปรดของผมเลยนะครับสำหรับ Billy the Kid Emerson กับเพลงชื่อว่า Something for Nothing นะครับ เป็นเพลงที่เรียกได้ว่า ด่าผู้หญิงนะที่มาหาผลประโยชน์จากเขานะครับพูดง่ายๆก็คือมาหลอกแดกนั่นเองนะครับเนื้อเพลงก็จะจิกกัดตามสไตล์ของ Billy the Kid นะครับเหมือนประมาณว่าฉันบอกเธอแล้วนะว่า ฉันทุ่มเทเงินไปกับเธอจนหมดเธอนี่มันโง่มากๆไม่ลงทุนอะไรเลยเหมือนจะเป็นแผนของเธอถ้าเธออยากจะได้ของฟรีคงไม่มีผู้ชายคนไหนต้องการเธอแน่ๆให้เธอหาลิงมาเลี้ยงซะนะอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับ เธอใช้เงินฉันไปหมดเกลี้ยงเลย ไม่ลงทุนอะไรแล้วก็เหมือนจะเป็นแผนของเธออะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ Something for Nothing นะครับเพลงนี้ออกกับค่ายSun Records นะครับในปี 1955 นะครับ จริงๆผมมีแผ่นเสียงเพลงนี้อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่มีระบุชื่อทีมงานเลยเสียดายมากนะครับเรามาฟังกันนะครับ Something for Nothing ของ Billy the Kid Emerson ครับเชิญฟังครับ
I told you once, I told you twice, I don't play cards and I don't shoot dice. I don't play the numbers and I don't shoot pool. I put my money on you and I'm a fool. Something for nothing seems to be your plan. Something for nothing, baby, seems to be your plan. You need to get Yourself a monkey, 'cause you sure don't need no man. You know what it takes to keep me cool, so why you wanna act like you're a fool? You spent my money, every doggone dime. I can't get 15 minutes of your time. Something for nothing seems to be your plan. Something for nothing, baby, seems to be your plan. You need to get yourself a monkey, 'cause you sure don't need no man. I ain't lying either. All right. Something for nothing seems to be your plan. Something for nothing. You ain't got no business with no man. You ought to get yourself a monkey. You came to the city from Chickasha, the sweetest little thing to come this way. You bought fine clothes and I paid the price. You spent all my money, now you won't treat me nice. Anytime a man can't have some fun with the woman he loves, it's a son of a gun. You're sitting in the juke joints, drinking in line, spending my money on whiskey, beer, and wine. Something for nothing that seems to be your plan. Oh, now something for nothing, baby, seems to be your plan. You need to get yourself a monkey, 'cause you sure don't need no man. You need to get yourself a monkey, 'cause you sure don't need no man.
เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงของ R.B. Stidham นะครับ R.B. Stidham เนี่ยก็เป็น นักร้องนักดนตรีนะครับจากโอคลาโฮมานะครับ เพลงนี้นะครับที่ผมจะเปิดให้เพื่อนๆฟังเป็นเพลงชื่อว่า Meet Me Halfway นะครับเป็นเพลงที่เขียนโดยตัวเขาเองนะครับ RB นะครับแล้วก็บันทึก ในเดือนมกราปี 1956 นะครับแล้วก็ออกขายในเดือนถัดมานะครับเป็น B-side ของซิงเกิลที่ชื่อว่า I Always Remember You นะครับผมเรามาฟังด้วยกันนะครับสำหรับ Meet Me Halfway นะครับของ R.B. Stidham นะครับเชิญฟังครับ
Come over here and sit down, baby. Daddy want to talk to you. I'm going to make some changes. And here's what we're going to do. No more spending all of my money because it don't make sense. From now on, if I buy the groceries, you got to pay the rent.
You got to meet me halfway. You got to meet me halfway. You got to meet me halfway, baby, if this house is where you want to stay. Now you work every day, just like I do. But every time I turn around, it's Daddy, I want some money from you. Now I pay all the bills, buy your food and clothes. Now you know what happens to my money, but I never know what happens to yours. You got to meet me halfway. You got to meet me halfway. You got to meet me halfway, baby, if this house is where you want to stay. Now you better listen to me, baby. This is all I got to say. If you want to live in this house, you got to meet me halfway. From now on, when I go downtown to buy your hats and shoes, if they cost $404, you got to get 202. You got to meet me halfway. You got to meet me halfway. You got to meet me halfway, baby. This house is where you want to stay.
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับพอดีว่าหนังสือ Lost in the Delta นะครับพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดไปแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ชื่นชอบมากๆนะครับแล้วก็มีการอยากจะได้กันอยู่ประมาณ20กว่าเล่มนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมกะว่าจะพิมพ์ในการพิมพ์ครั้งที่2เนี่ยทั้งหมด50เล่มนะครับมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ20กว่าเล่มนะครับที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับเผื่อว่าใครสนใจก็ เข้ามาที่ Facebook ได้หรือว่าเขียนคอมเมนต์ลงมาใน รายการตอนนี้ข้างล่างนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้ว่าอยากจะได้หนังสือนะครับเล่มละ280 บาทนะครับโดยที่หนังสือพิมพ์ครั้งที่2ก็จะมีเพิ่ม เนื้อหาไม่ใช่เพิ่มเนื้อหาสิเพิ่มรูปนะครับที่อยู่ในเล่มนะครับรูปที่เกี่ยวข้องกับตัวนิยายและรวมไปถึงเปลี่ยนปกใหม่ด้วยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับเล่มละ280 บาทครับผม ช่วงสุดท้ายของรายการผม จะเปิดเพลงของ Eddie Jones and the Toppers นะครับกับเพลงชื่อว่า Certainly All นะครับเพลงนี้นะครับ ร้อง Original นะครับเขียนและร้องโดย Guitar Slim นะครับ ผู้โด่งดังจากเพลงชื่อว่า The Things That I Used to Do นะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาฟังเพลงของเขานะครับแต่ว่าเราจะไม่เปิดเวอร์ชันของ Guitar Slim อย่างที่บอกว่าจะเปิดเวอร์ชันของ Eddie Jones and the Toppers นะครับเชิญฟังด้วยกันนะครับสำหรับCertainly All นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
Well, certainly all. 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 Well, certainly, certainly, certainly all. Well, I like my women, and I like them fine. And when I do business, I like to take my time. Well, certainly, certainly, certainly all. Now I got a nickel, and you got a dime. Let's put them together and buy some wine. Well, certainly, certainly, certainly all. Now my best gal, mean as can be. She won't make me no coffee. She won't give me no meat. Well, certainly, certainly, certainly all. Now the time has come to say goodbye. My gal have quit me, and I'm about to die. Well, certainly, certainly, certainly you are.